ขึ้นตั้งแต่ทานกล่องแรกแน่นอนค่ะ
ดีดียาหม้อนี่กินโลดเด้อเพราะได้เป็นตาฝ้าตาฟางกะ กินลองเบิ่งทดสอบเบิ่งก็ได้คันบ่ทันกินเบิด
อา
กินหลาย
อา
พระเยซูกินแล้วดีแล้วฮู้จักว่า
เบิดสองแผง
ดินหลายเติบอีหลี
ตา
อาค่ะ
บัดมากินดีคอนแทคแล้วมันเซาคันตาน้ำตาก็บ่ไหล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่เป็นมาโดนปานใดคะก่อนสิกิน
มาแล้วปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ เป็นมาได้ปี
ปีหนึ่ง
ผู้งามอยู่ส่วนมันบ่มันคือแกงออกกว่าจะจี้ว่าซั่นว่านั่น
หนึ่งแล้วเนาะ อ๋อ คือหลังจากกินดีคอนแทคแล้ว คือเปิดแว่นขึ้นเบิ่งว่าผู้งามกว่าเก่าจั่งซี้บ่คะแต่กี้
เป็นผู้งามกว่าเก่าแต่กี้มันสิเป็นกระมุมกระเมาเป็นปากวางๆแวงๆน่ะนะบาดเพราะว่ากินอันตัวนี้แล้วบาดมันคือเป็น
อา อาๆๆๆ กิน
ใสๆออกว่าซั่น
อีกมาหาอีกเคสหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นมีอาการตานี่ค่ะ แล้วก็กินดีคอนแทคดีขึ้น เพิ่นดีขึ้นจั่งใดนั่นก็มาฟังจากปากเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ คุณแม่เล่าอาการที่ก่อนสิกินดีคอนแทคนี่จ้ะ มันเป็นอาการจั่งใด
มันคันตา
เออค่ะ
บัดมากินดีคอนแทคแล้วมันเซาคันตาน้ำตาก็บ่ไหล
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่เป็นมาโดนปานใดคะก่อนสิกิน
มาแล้วปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ เป็นมาได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีหนึ่ง จ้า
ค่ะ บัดทีนี้มันมีอาการคันแล้วมันมีอาการจั่งใดอีกค่ะ เว้า
มันคันแล้วก่อนสิเป็นมันคันแล้วมันแสบตาแหมแสบตา
เบิ่งดูจ้ะ อ๋อ
บัดมายินพี่บ่าวเว้าโฆษณาแล้วก็เลยไปสั่งมากิน
ค่ะ
มันดีคอนแทคมันเลยดีขึ้นแต่กี้บ่เห็นมันมัวเด้
ค่ะ ค่ะ
มัวบัดมากินดีคอนแทคนี่น้ำตาก็เซาคันเซาไหล
ค่ะ
แม่น
อา บัดทีนี้กิน แม่กินเบิดจักกล่องคะ
สามกล่องแล้วจ้ะ
กินเบิดสามกล่องแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้คือแบบใช้สายตาเดะค่ะ
สามกล่องเด้อ
เป็นจั่งใด
ดีก็ดีขึ้นกว่าแต่กี้แม่นจ้ะดีขึ้นกว่าแต่กี้
ได้ดีขึ้น อา ค่ะ บัดนี้บอกเพิ่นแหน่จ้าว่าดีคอนแทคเนี่ย ดีอีหลีบ่ กินแล้วดีอีหลีบ่ confirm ให้ผู้เพิ่นบ่ทันได้กินแหน่จ้า
จ้าผู้ใดอยากตาเซาให้กินคือแม่พรเด้อแม่พรกินแล้วตาแม่พรใสออก
ค่ะ
เห็นหงแล้วซุมื้อนี้แต่กี้บ่เห็นหงหยังมัว
ค่ะ
กินดีแท็กแล้วดีขึ้นจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้แม่พรอายุเท่าใดคะ
45ค่ะ
45 ปี
โอ้54
54 ปี <laughs> ลงอายุแล้วเดะเห็นบ่
ย่างก็54
ค่ะ
จ้ะ
แม่พรนี่บอกเพิ่นแหน่ค่ะว่าแม่พรอยู่บ้านใด อำเภอใดค่ะ จังหวัดใด
อยู่บ้านน้ำจันใหญ่ตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
จ้า
อันนี้ผู้เพิ่นกินดีคอนแทคเนาะค่ะ ผู้เพิ่นกินดีคอนแทคแล้วมีอาการดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ สัมภาษณ์ยายศรีเนาะค่ะ ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นกินดีคอนแทคแล้วเพิ่นอาการตาแจ้งขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นดีขึ้นจั่งใดมาฟังจากปากเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็สิได้กินยานี่มันมืดมันมัวมันคือสิไปตกสางตกเหวไป
อาๆๆ
ตำไม้ตำไหลไปนำเรินมุนกับมีมันเทียนั่นมันบ่เห็นนุงแหมมันมืด
อ๋อ อ๋อ
บาดนี้มาได้ยินว่าผู้นี่ล่ะผู้เพิ่นโฆษณาวิทยุเว้านี่ก็เลยไปเอามากินสะดอกกระถามผู้เพิ่นเอามากินก่อนล่ะปูสู้นั่นหมวดแม่ใหญ่ดวงมุ่นน่ะ
อา ค่ะ โอ้
ก็เลยไป บอกเด่นเอามาให้โทรให้เด่นเอามาให้ก็มากินกะ
ค่ะ
รถเป็นที่ศพดาราก็คือจังเป็นแก่งๆเป็นขาวๆที่ศพดารา
ดารามันเป็นจั่งใดยาย
มันปากแหวงอ๋อมันมั่วมันปากแหวงๆมันเหมือน
อ๋อ
ม่อมๆแม่มๆน้ำดังน้ำหนาจังซี่
โอ้แต่กี้มันเป็นแบบไอ้ดังมันบ่งามเนาะปากก็บ่งาม
บ่ มันมีแต่มืดมันมั่วมันดำมันบาดปากจังซี่ก็
อ๋อ
แบงบอกจากกันจังซี่
โอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้อกระจกบ่ยาย
ต้อกระจกเพิ่นไปตรวจแล้วไป้ต้อกระจกบาดว่าสิไปลอกบาดลอกบาดค่าโควิด
โอ อา
เขาก็เจียว5,000พุ่นละ บาดนี้ก็ว่าสิไปอีกปีนี้
อาๆ
ก็บ่ได้
ไปอีก
มันคือแกงออกกว่าจะจี้ว่าซั่นว่านั่น
อ๋อ คือหลังจากกินดีคอนแทคแล้ว คือเปิดแว่นขึ้นเบิ่งว่าผู้งามกว่าเก่าจั่งซี้บ่คะแต่กี้
เป็นผู้งามกว่าเก่าแต่กี้มันสิเป็นกระมุมกระเมาเป็นปาก
อา
วางๆแวงๆน่ะนะบาดเพราะว่ากินอันตัวนี้แล้วบาดมันคือเป็น
อาๆๆๆ กิน
ใสๆออกว่าซั่น
กินตัวนี้บ่ยาย
แม่นกินตัวนี้ล่ะนี่ตัวนี้
ยายกินมื้อละจักเม็ดจ้า
กินมื้อละ2 เม็ดเด้เช้าเม็ดแลงเม็ด
โอ้กินมื้อละ2เม็ดเช้าเม็ดแลงเม็ดเนาะ
แม่น
โอ้ นี่เนาะค่ะ
เช้าเม็ดแลงเม็ดว่ามันนั่น
เช้าเม็ดแลงเม็ดคือตัวนี้ค่ะอา
เช้าเม็ดแลงน่ะนะกินกล่องเดียวนั่น
โอ
บาทกล่อง2
้
เหรียญเขาก็ไม่2-3 มื้อนี่เขาก็กิน 2-3 เม็ดนึง
โอ้ โอ
กิน้ปูด2 มื้อนึงน่ะ4 เม็ด
ก็ถือว่าตอบรับได้ดีเนาะยายเนาะ
แม่นแม่นกูสิกินต่อไปบาทต่อว่าซั่นว่านั่น
เออ เออเว้าสู่ไอ้ผู้เพิ่นเป็นแหน่จ้า
ก็บอกเพิ่นอยู่
ยายว่าอืม
ผู้น้องสาวน่ะเพิ่นก็เป็นตาเปียกตาเมียอยู่เพิ่นก็
อืม
ถ้าซ่อมเบิ่งว่าให้เจ้ากินลองเบิ่งไปแจ้งขึ้นโลดดิ
เออ
จักหน่อยโลดดิ
เออ
หาเบิดเป็น2เป็น 3ผู้ลูกสาวเลยว่าแม่
เออ
ยาม่วนนี่
เออ
อันผู้เขาส่งเงินมาให้ซื้อกินแม่นบ่
ค่ะ จ้ะ
บ้านเขาว่าแม่อยู่หมองศูนย์มัน
อืม
เขาเจ้าว่าคันเจ้ากินเบิดปูด3 เที่ยหรือ4 เที่ยนี่ ตาเจ้าสิแจ้งอันคือกันกับ ตั้งแต่บ่ทันเป็นหยังจักเที่ยว่าซั่น
เออ อาๆๆ
ผู้ลูกสาวเลยว่าก็เลยได้กินบ่ต้องไปแก่บ่ต้องไปพาดอกว่าสิ
อา เออ
กินอันนี้ละว่าซั่น
เออ
ก็เลยได้โทรเอาเด่นเอามาให้อีกนะ
จ้ะ
ให้กินจนพุ่นละจนเบิ่งคือเขาบอก อันก็ฟังอยู่พี่อยู่ได้ล่ะ
จ้ะ
ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่หม่องเพิ่นขายของอยู่พุ่นอยู่หม่องเกี่ยมศูนย์เขาพุ่น
อ๋อจ้ะ เนาะ อ้าวไอ้ก็ขอบคุณยายหลายๆเนาะจ้ะที่มาแชร์ประสบการณ์จาก
จ้า
ก่อนกินหรือไอ้แล้วก่อนกินเป็นตาจั่งใดหลังกินแล้วมันตาแจ้งขึ้นส่ำใดก็คือได้กินดีคอนแทคนั่นน่ะ
คือว่าอายุก็86 87ย่างเขาแล้ว
อา
บาดนี้ก็ ตามันมัวมันบ่เห็นหุง
อืม
ยามมื้อเช้ามามันเป็นหมอกเลย
อา
เป็นมัวๆเป็นบ่เห็นหุ่ง
อืม
บาดนี้พ่อใหญ่ก็เลยไปหาหมอ ตัดแว่นตาพร้อม
อา อา
ไปหาหมอหมอเขาว่า ตามันอันนั้น
อันนี้ด้วย
มันมีต้อในตาแล้วว่าซั่น
อา มันเป็นต้ออิหยังเกาะพ่อใหญ่ต้ออิหยังเกาะค่ะ
ต้อหินว่าซั่นหมอเขาว่าคันบ่ลอกบ่เซาว่าซั่น
อา
ใจบ่ดีเนาะคันหาบอดนี่ไผสิสูงกูเนาะ <laughs> นอนคิดอยู่ผู้เดียว
อา อา
ว่าก็ดิ้นรนไป หายากินกันนะว่าซั่นได้ยินข่าวเสียไปซื้อหาซื้อแม่มกินโลดว่าซั่น
อา มันเป็นอาการจั่งใดพ่อใหญ่ อั่นเว้าสู่ฟังแหน่ต้อหินมันมีอาการเป็นจั่งใดค่ะ
มันมั่ว
มันมัว
มั่วเป็นมั่วมั่ว
เป็นมัวๆอา
มั่วมั่ว
ได้ยินว่าถืออิหยังเกาะถือเงินบ่
เงินใบ
เออมันเป็นจั่งใด
ร้อยกับใบพันนี่ บ่รู้จักเลย
อา
บ่รู้จักเลขเหลียงไปซื่อ
อา โอ้มันเหลืองไปซื่อๆ
เหลียงไปซื่อ
เออ
คันใบ20กับใบ50นี่พอสังเกตได้
โอ้
มันเป็นสีต่างกันอยู่ แต่ว่าใบร้อยกับใบพันนี่ตาคายเฮา
อา
กันไว้
อา
บาดนี้มาสีตาเบิ่งเป็นหยังตาเป็นน้ำตากูเป็นจั่งใดเลย
อา
นอนอยู่ผู้เดียวอยู่
อา
ก็เบิ่งไปอีกเด้บาดเบิ่งไปอีกลางเที่ยก็เหลียง
อา
ลางเที่ยก็แหล่ มันคือเฮาสานกันไว้หั่นดอกเป็นยุ่งเป็นยุ่งน้ำตาแหม
อืม
มื้นไปเป็นยุ่งเป็นยุ่งคืออิหยัง
อืม เบิดกล่องแล้วมันเป็นจั่งใดบัดนี้กินเบิดกล่องแล้วมันแจ้งขึ้นบ่
บาดนี้ก็กินไปกินมาเนาะก็เบิดกล่องนี่
อา
ก็แจ้ง
แจ้งขึ้น
แจ้งขึ้น
แต่กี้คือได้ยินว่าอ่านหนังสือบ่ได้บ่
บ่ซุมื้อนี่ก็อ่านบ่ได้แต่ว่ามันหั้ง
มัน
เฮาเบิ่งมันก็แจ้งอยู่
เออมันแจ้งกว่าเก่าว่าซั่นเถาะ
แจ้งกว่าเก่า
เห็น เงินนี่มันเห็นรู้จักว่าเป็นแบงก์นั้นแบงก์นี้ว่าซั่นเถาะ
รู้จักแล้วตัวนี้ตัวเงินนี่
อา
รู้จักว่าเป็นแบงค์นั่นแบงค์นี่
เออ
รู้จักแล้วตัวนี้ว่าอ้าว
เออ ก็คือกินจากดีคอนแทคนี่แม่นบ่จากบ่เห็นบ่รู้จักแบงก์
ดีแล้ว บ่รู้จักแต่กี้บ่รู้จัก
อ๋อ อา
บาดนี้อยู่ต่อมาก็มากินมื้อละ2
อา
เม็ดบาดนี้
เออกินมื้อละ2เม็ดแล้ว
กินละ2 เม็ดแล้ว บาดนี้ลุกขึ้นมายามมื้อเช้าปานควายน้อยเจ็บตา
โอ้ยขี้ตาออก
ขี้ตาออก
มันดันออกเนาะ
เหนียวตุ้ยตุ้ยโอ
เออ เอ้ อๆ
ยหันนี่ว่าซั่น
เออ
ได้เที่ยวลูบเที่ยวมาบายว่ามันขี้ตากูยังมาเหนียวมาจังซี่ว่าซั่น
เออมันเว้าง่ายว่ามันดันออกมันดันอันสิ่งอุดตันในตาออกว่าซั่นเถาะ
สิแม่นซั่นสังเกตเบิ่งกินมา
เออ บัดนี้ เออผลรวมบัดนี้ดีบ่ดีคอนแทคนี่กินแล้วดีบ่
ดีดีไปเว้าให้เขาเจ้าฟังหลายคนอยู่
ฮอดไสเนาะ เว้าสู่เขาเจ้าฟังหลายคนอยู่
บางสู่เขาเจ้าฟังหลายคนเขาเจ้าว่าเจ้าไม่ใช่เว้ย
อา อา
แล้วน้ำเบาใหญ่ล่ะว่าซั่น
อา
แล้วนี่แล้วมากินว่าซั่น
อันนี้ confirm ให้ผู้เพิ่นบ่ทันได้กินแหน่จ้าว่าดีคอนแทคนี่ตัวนี้นี่นี่อันตัวนี้แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่พ่อใหญ่กินน่ะ
ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
อาอัน ตัวนี้
นี่
บัดทีนี้ confirm ให้ผู้เพิ่น มีอาการแหน่พ่อใหญ่ว่ามันกินแล้วมันดีบ่กินแล้วมันดีอีหลีบ่หั้นนะ
ดีดียาหม้อนี่กินโลดเด้อพอได้เป็นตาฝ้าตาฟางกะ กินลองเบิ่งทดสอบเบิ่งก็ได้คันบ่ทันกินเบิด กินหลาย พระเยซูกินแล้วดีแล้วรู้จักว่า
เบิดสองแผง
ดินหลายเติบอีหลี
อ่า
แต่กี้เงินใบร้อยใบพันนี่มันสิบ่จักเลขเลยเหลียงซื่อๆเบิ่งใส่กัน
อ่า
บาดนี้บัดกินม่วนนี้แล้วพอเบิ่งได้บาด
อ่า
พอเบิ่งออกเบิ่งได้ไปได้อยู่
อืม
นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดเป็นจังซี่ก็ให้กินโลด
อ่า
ทดสอบกินเบิ่ง
อ่า
มันสิเป็นอาการคือพ่อใหญ่บ่
อ่ามันสิแกล้งขึ้นคือพ่อใหญ่บ่
มันสิแกล้งขึ้นบ่พ่อใหญ่นี่ผมจักว่าแกล้งขึ้นแล้วล่ะ